20 บาทอ่ะซาวอ่ะ บอ หมายเลขหนึ่ง นาง อ๋อซ้อม
Do you recall not long ago when you walked on the sidewalk? Innocent,
ดูไว้นะดูไว้แอนท่าโอ เอว 16อก 35 อำเภอหนองนาคำ ส่งเข้าประกวด เป็นต้น พี่แทนขอปรับตรงนี้นิดนึงมันหนักเกินไป มันหนักเกินไป เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหม เดินปุ๊บมาปุ๊บโพสท่าปุ๊บโพสท่าปุ๊บกลับมาโพสท่าปุ๊บแล้วกลับไปที่ตัวเอง ครึ่งวงกลม
อ่ะพร้อมนะคะน้องๆพี่แดนพร้อมไหมคะ โอเคเปิดเพลงเลยค่ะ
เริ่ม เริ่มครับผม
ปล่อยตัวนะคนแรก
คนแรก นายวัชกรนันตาจากอำเภอผาขาว ขอเสียงหน่อย
คนที่สอง
คนที่สอง นายอนุวัฒน์อิชาดี อำเภอผาขาว ต่อหลังต่อไป น้องไอซ์จากอำเภอผาขาวเหมือนกัน ทำท่าทางเลยต่อไปแม่อสมจากภู หลวง ภูกระดึง ต่อไปน้องบิวตี้จากอำเภอผาขาว ต่อไป น้องแพร จากอำเภอผาขาว ต่อไป แม่
เอา
เฮ้ย เขามาตีแบบเงียบ
นี่แกล้งปะเนี่ย
ๆ โอ้ รักความเป็นไทยอีสานพื้นบ้านเลย
อีหลีอีหลีอีหลี มามามา
เชิญ แม่คอฟฟี่ลี่จากอำเภอเมือง ขอเสียงหน่อย โชว์ขาขาวปัก เอ้ย ต่อไป ลันลาเบลจากอำเภอภูหลวงโอ้มี จัดหนักจัดเต็มครับผมลันลาเบล
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงครับท่าทางแต่ละคน
เป็นไง เราต้องเวลาพูดอะเราต้องใช้มาตรฐานแบบเวทีนางงาม เป็นยังไงกันบ้างคะผู้มีเกียรติทุกท่าน
อ๋อโอเคเป็นไง
เห็นแล้วใช่ไหมคะ เพลงหมอลำแต่บนเวทีแคทวอล์กที่ปารีส
ใช่ ใช่ครับ
สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปถามผู้เข้าประกวดดีกว่าค่ะว่า
ใช่
วันนี้เขาแต่งตัวเป็นอะไรค่ะ
คุณจิงดีครับเชิญเลยครับ ได้ ครับ
โอ้ย
ครับ
ค่ะ
ผู้เข้าประกวดครับ สงสัยเป็นทีมของเขาครับ
ใช่ค่ะ ให้แนะนำตัวผู้เข้าประกวดพร้อมด้วยธีมวันนี้ค่ะ
ใช่ครับ อ่า เชิญครับ
ชื่อหำหอกครับ แต่งตัวเป็นแจ็คเทเลอร์จาก Son of Anarchy ครับผม
อ๋อ
เออว่ะ
ไม่ใช่
คนต่อไปค่ะ
ต่อไป หมายเลขสอง
เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนวัชชาตรี เจริญเปรครับ มาจาก อำเภอผาขาวครับ
ธีมการแสดงการแต่งกายครับ
ก็น่าจะดูออกนะครับ ขยะ
ถังขยะโอ้ว้าวความคิดสร้างสรรค์มากเลยครับพี่แยมครับ
เหม็นจังเลยค่ะ
คุณยินดีครับเชิญต่อครับหมายเลขสามครับ
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อไอซ์นะคะ มาจากอำเภอผาขาวค่ะ ก็วันนี้ก็แต่งตัวเป็นแลกเปลี่ยนเกาหลี แต่กับกระโปรงก็กระโปรงไทยค่ะ ครึ่งหนึ่งเกาหลีครึ่งหนึ่งไทยค่ะ
อ๋อนักเรียนแลกเปลี่ยนครับผม
ลูกครึ่งเกา
ใช่ครับหมายเลขสี่
คางก็เกา
หมายเลขสี่ครับ
I like เก่าลัด I หักเก๊กฮวย I อยากกิน I come from ภูกระดึงสวัสดีค่ะ
ว้าว
นางสาวพระนครแฟร์วันนี้แต่งตัวเป็นก๊อฟได้อะไรดูดีค่ะ
อ๋อ
เหมือนมาก
หมายเลขห้าครับ
บิวค่ะ มาจาก แต่งเป็นแม่มดค่ะ
อ๋อ แม่มด โอเค
แม่มดค่ะ
ชื่อแพรค่ะ มาจากผาขาว แต่งเป็นแม่มดค่ะ
แม่มดเหมือนกันครับ
แม่มด อ่ะ ต่อไปค่ะ
อ๋อเออใช่หมายเลขแค่ seven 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 นะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ซื้อว่าน้องคอฟฟี่โนจ้า มาแต่เมียงเลย หน้าตาน่ะบ่คือคนเลย
อ่า
คือผี วันนี้มาในตรุยในตรีม ผ้าไทยเลยค่ะ แล้วก็ผ้าอีกอย่างก็ไม่รู้นะคะขอบคุณค่ะ
อ๋อ มิสแกรนด์จังหวัดเลยครับพี่แยมครับ
มิสแกรนด์เลยแต่งเป็นมิสแกรนด์เลย
คนสุดท้ายหมายเลขแปด
เดี๋ยวนะแต่งเป็นมิสแกรนด์เลยที่ตายไปแล้ว
หมายเลขแปดครับคุณจิงดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องลาลาเบลค่ะ วันนี้แต่งเป็น cover ลิซ่าค่ะ
อ๋อ
ลิซ่าเปลี่ยนไทยลิซ่าเปลี่ยนไทย
ลิซ่า คุณ
โอเค
ครับ
เพื่อนๆ ดูหน้าตากับติวไว้นะคะ เราจะให้โชว์ความสามารถพิเศษหนึ่งรอบ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการโหวตนะคะ
ความสามารถพิเศษรายบุคคลนะครับ